อ้าวตายยังเอาเลย <laughs> สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับเจค่ะในรายการใหม่ของช่อง ex changetv นะคะหลายคนอาจสงสัยค่ะว่านี่คือรายการอะไร มีใครรู้บ้างคะว่านี่คือรายการอะไรอันแน่ใช่แล้วล่ะค่ะไม่มีใครรู้ค่ะว่านี่คือรายการอะไรเพราะว่าพิธีกรเองก็ยังไม่รู้เลยค่ะว่านี่คือรายการอะไรนอกจากรายการนี้นะคะยังไม่มีชื่อแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ยังไม่มีคือไม่มีคอนเซ็ปต์ ซึ่งที่จริงแล้วรายการที่ไม่มีคอนเซ็ปต์ก็น่าจะคิดแล้วนะคะว่ามันเป็นยังไงสำหรับคุณผู้ชมคนใดนะคะที่ต้องการที่จะหาสาระความรู้เข้าหาตัวเองนะคะโดยการหาคลิปหรือว่าดูคลิปอะไรสักอย่างหนึ่งกรุณาอย่าดูรายการนี้ค่ะอย่าดูรายการนี้รายการนี้เป็นการเปิดตัวใหม่ซึ่งไม่มีอะไรเลยจริงๆค่ะไม่มีเนื้อหาไม่มีสาระไม่มีสคริปต์ไม่มีคอนเซ็ปต์แม้แต่จะให้พิธีกรมาพูด เป็นการเปิดตัวรายการที่ ค่อนข้างที่น่าจะคิดอีกอย่างหนึ่งเมื่อตอนเช้าค่ะมีผู้ชายคนหนึ่งนะคะเดินมาถึงก็เคาะประตูบอกว่าน้องเจวันนี้พี่จะให้น้องเจมาเป็นพิธีกรรายการของพี่นะก็พิธีกรเหรอคะพี่โอเคค่ะได้ค่ะได้เดี๋ยวมาเป็นพิธีกรให้พี่แล้วรายการอะไรคะก็ไม่พูดค่ะไม่พูดอะไรก็เดินออกไปเสร็จสักพักก็มาใหม่ก็ วันนี้ให้เจไปนำเสนอคำว่าจุงเบยนะ จุงเบยเหรอคะพี่แล้วเขาก็หอบข้าวของพลุงพลังแล้วก็เดินออกไปบอกว่าเดี๋ยวเราเจอกันข้างล่างพอมาเจอกันข้างล่างปุ๊บก็เนี่ยค่ะมานำเสนอคำว่าจุงเบยเอ๊ะ เนื้อหาไม่มีค่ะสาระไม่มีค่ะไม่มีอะไรมาให้เลยแล้วไม่รู้จะมาพูดอะไรเกี่ยวกับจุงเบยถ้างั้นก็สรุปง่ายๆนะคะจุงเบยที่เราเข้าใจกันทั่วไปก็จังเลยค่ะ ถ้างั้นเราก็ค่อยมาเจอกันในคลิปใหม่เพราะว่าไม่รู้อะไรจริงๆค่ะอาจคลิปใหม่อาจจะมาบ่นให้ฟังอีกทีนึงก็ได้คือมันไม่มีอะไรค่ะไม่มีอะไรจริงๆสักคลิปสักตัวหนังสือสักตัวให้อ่านก็ไม่มีจุงเบยอะไรเวลาเป็นชั่วโมงให้มาพูดจุงเบย ไม่มีอะไรค่ะขอบคุณค่ะ